มา เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วจะอธิบายให้ฟัง ไม่ได้ล้างเท้าด้วยดิ อ่ะ พอใส่แล้วนะ นี่นะ ถามว่าเนี่ย มันกระชับไหม มันไม่ได้กระชับนะ มันไม่ได้กระชับ มันไม่แน่นเท่าที่ควร แล้วก็ใส่ไปสักพักหนึ่ง มันก็มีโอกาสที่มันจะยืดย้วยหย่อนยานได้เร็ว แล้วก็มันบางไหม นุชว่ามันบางไปนะ มันบางเกินไป อันนี้นุชให้ดูนะ นี่นะ ใส่ออกมามันไม่ได้น่าเกลียดค่ะ แต่ว่ามันบางนิดนึงนะ แล้วก็มันไม่ได้แน่นมากนะคะ โอกาสที่มันจะหลวมมีแน่นอน นี่แหละ
คลิปนี้นะคะ นุชจะมารีวิวถุงเท้านะคะ แล้วก็บอกความจริงใจให้กับทุกคนนะคะ สิ่งแรกที่นุชจะบอกลูกค้านะคะ ก็คือมันไม่ได้หนานะคะ แล้วมันก็ไม่ได้บางจนเกินไป แต่มันก็คือเหมาะสมกับราคาของมันที่มันราคาค่อนข้างที่จะถูก แต่ถ้าใครวาดฝันให้มันเป็นถุงเท้าที่หนา มันไม่หนาค่ะ มันไม่ได้หนาเลยนะคะ ถามว่ามันใส่ได้ไหม ใส่ได้แบบพอได้ ใส่แบบพอได้ค่ะ เนี่ย การตัดเย็บไม่ค่อยได้ดีมากนะคะ นุชบอกตามความจริงนะ แต่ถ้าใครรับได้ซื้อได้ก็ซื้อ แต่ถ้าใครรับไม่ได้ก็หาร้านที่มันดูดีกว่านี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้นุชบอกตามจริงนะ ตามตรงเลยว่า มันเป็นถุงเท้าที่การตัดเย็บไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ราคาค่อนข้างที่จะถูก ถ้าใครเปลี่ยนถุงเท้าบ่อยๆนะคะ ไม่ชอบซักอะไรอย่างเงี้ย แต่ความยืดบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ยืดนะคะ แป๊บเดียวก็ยาน เพราะว่ามันไม่แน่นมากนะคะ เนี่ย อันนี้ให้ดูการตัดเย็บนะคะ ใส่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็จะยืด มันก็จะยาน มันก็จะย้วยนะคะ นี่ มันไม่แน่นมากนะคะ แล้วก็มันเป็นถุงเท้าที่ไม่ได้มีความแข็งแรงมากสักเท่าไหร่ อันนี้คือนุชซื้อมาใช้งานแล้วนุชก็คือขอรีวิวตามจริงเนาะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เราเสียตังค์ซื้อมาเนาะ เราจะไม่อวยสินค้านะคะ ก็ประมาณนี้ การตัดเย็บของเขาเห็นใช่ไหม นุชสั่งมีทั้งหมด 10 คู่ด้วยกัน แล้วก็มี 5 สี อันนี้นุชเอาสีเหลืองมาให้ดูนะคะ เนี่ยตรงข้อเนี่ยมันไม่ได้กระชับมากค่ะ เนี่ย เดี๋ยวสักพักแหละ เดี๋ยวมันก็จะย้วยเร็ว มันก็จะไปไว ถ้าใครอยากได้แบบว่าเสียตังค์ครั้งเดียวจบ ที่มันแบบใส่ทนใส่ได้นานนะ แนะนำไปรุ่นอื่น แต่ถ้ารุ่นเนี้ย มันจะไม่ค่อยทน มีความออกไปทางบาง แต่ไม่ได้บางมาก ถามว่าใส่สบายไหม ใส่สบาย แต่คือความบางไปนิด แล้วก็ไม่ได้มีความรัดเท่าไหร่ แป๊บเดียวใส่ไปไม่นานมันก็จะย้วยตามสภาพนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าจะใส่เกินถึงปีหรือเปล่านะ ปีนึงจะใส่ถึงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ให้ดู บางค่ะ บาง เดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้นะคะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> แต่แค่มาบอกไว้ว่า เออ มันเป็นแบบนี้นะ เนี่ยตะกร้าร้านค้าที่นุชจะปักให้อ่ะ สินค้ามันเป็นแบบนี้นะ เพราะว่านุชก็ไม่อยากจะโกหกลูกค้าเนาะ นี่แหละ